ใครซื้อรถนี้ให้ครับ
อย่าลุงครับ
ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับย่าลุงก่อน
ของอย่าลุงของเขาจะลุงครับ
ครับ รักไหม
รักครับ
รักใครรักใคร
รักอย่าลุงครับ
รักย่าลุง น้องอย่าดื้อนะทีนี้นะ
ครับ
โอเคโอ้
โอ้ย
เอาลงโชว์ไปไหม เอาลงมาแล้วมันจะตกแล้วนะ ลงมาข้างล่างดีดี
โอ้ย
โอเค
อย่าลุงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว้าว ว้าว
อย่าลุงลบออกหน่อย
โอ้หลบได้ไหม โอเค
จริง
โอ้
ดึงลบออก โอเคหนึ่งสองสี่
ช้าๆโอ้โห
โอเคยัดได้
โอเค เก่งมากเลยครับ
ลองดู
โอ้อย่ายกแบบนั้นสิไม่เอา เอามายิ้มหวานหวานโอ้ย เอายิ้มหวานหวานใส่ให้ให้ให้ย่ากุ้งดูก่อน ย่ากุ้งกับปูตีก็เอาซิมดูอ่ะยิ้มหวานหวาน โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายตอนลง